สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation คลิปนี้น่าจะเป็นการอัปเดตในเรื่องของการ ล่าบอสเป็นหลักแล้วกัน แล้วก็มี basic การทำตัวเบื้องต้น แล้วก็การเรียง skill แล้วก็ของสวมใส่ แล้วก็ออฟแมว แล้วก็การ awake น่าจะประมาณนี้นะ หลักๆก็คือ stat stat ก็คือเป็น INT ก็ดัน INT level เท่าไหร่ก็ดันให้ตันไปเลย ก็คือมีเท่าไหร่ใส่ INT อย่างเดียว ต่อไปก็มาดูของสวมใส่ก็จะเป็นดาวฟ้าหรือดาวทองก็ได้ เราไม่ควรเล่นดาวขาว คือให้เริ่มเป็นดาวฟ้า แล้วก็ มีแรงตีบวกสูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดี ก็ตีตาม cap ที่เราเล่นไหว เช่น cap 6 cap 7 cap 8 cap 9 ก็แล้วแต่เราเลย ตอนนี้เราก็มาดู ออฟ enchant ก็เริ่มต้นเป็น enchant พอนทั้งหมดให้ได้ 13 ทำไมต้องเป็น 13 เพราะว่า ก็คือเราต้องดูว่าเราเล่น enchant of mail กด awake เท่าไหร่ถึงไหว บางคนเล่น 27 30 33 36 ใช่ไหม เราจำไม่ค่อยได้ว่ามันพัฒนามาไงนะ แต่เรามองว่าถ้าคุณจะเป็น ninja แล้วอ่ะคุณยังไงก็ต้องเล่น 39 เออ เล่น 39 เพราะว่ามันจะต้องไม่งั้นถ้าเล่นต่ำกว่า 39 บอกเลย ninja มันไม่แรง เพราะฉะนั้นให้เริ่มต้นออฟเบื้องต้นก็คือเป็น enchant of mail เป็น level 13 ให้ได้ทุกชิ้น เนี่ยเป็น 13 ก่อนก็คือ start 13 ให้ได้ทุกชิ้น อันนี้ยังไม่ต้องดูว่าเป็น M.Pen นะ คือเดี๋ยวเราค่อยลำดับขั้นต่อไปก็คือแรกเริ่มต้นก็คือเป็น INT ให้หมด 13 ทุกชิ้น คราวนี้ พอมันเป็น INT 13 แล้วยังไงต่อ ก็พยายามไปดูค่า status อื่นๆด้วย เช่น M.Pen Final M Damage Bonus Final M Pen แล้วก็ อะไรอะลม ค่าลม แล้วก็ขนาด มันก็ประมาณนี้ที่สำคัญ Magic Life Steal อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้เรายืนบอสได้สบาย ก็คือตีไปดูดเลือดไปมันจะยืนได้ไหว เราจะไปเร็วๆเลยนะ แล้วก็คราวนี้เราก็มาดูวิธีการดันค่า ก็คือเราจะทำไง เราควรดัน INT หรือดันอะไร ถ้าเริ่มต้นเรามองว่าดัน INT ให้ได้สูงที่สุด แล้วเราต้องไปอาศัย เทพตัวจริงก็คือเทพตัวจริงอ่ะช่วยดันค่าอื่นๆ เช่น Final M ให้ได้สูงสูง Final M ให้ได้สูงสูง แล้วก็ดันค่าธาตุลมให้ได้สูงสูง ดันขนาดให้ได้สูงสูง แล้วก็มีค่า haste มาช่วย Final Haste ช่วยหน่อยก็ดีนึกออกปะ คือมันต้องอาศัยของไว้ง่าย ninja ต้องอาศัยของเยอะๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวมันเก่งขึ้น แล้วก็ถ้ามี rune เทพตัวจริงมีค่า INT บวกเยอะๆ INT บวกเนี่ยบวกเยอะๆ มันจะดี แล้วก็มี อะไร INT เปอร์เซ็นต์ INT เปอร์เซ็นต์บวกเยอะๆ มันก็จะดี แล้วก็ คือการที่เรามี rune นะมันต้องดูว่าเราต้องการค่าอะไรด้วย หลักๆ มันก็ไม่พ้นนี่แหละที่เราพูดไปทั้งหมด คราวนี้เราก็มาดูว่า วิธีการที่เมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มย้ายไป M.pen ได้ คำตอบก็คือเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าตัวละครอ่ะมันเริ่มดันมันเริ่ม ไม่สามารถดันค่าอะไรเพิ่มได้แล้ว เช่น คุณจะไปดันค่า M Final M Bo โดยที่แบบคุณจะไปออฟชิ้นอื่นเราว่ามันก็แล้วแต่ความคุ้มค่านะ คุณจะไปออฟขนาดที่ประดับมันก็แล้วแต่ความคุ้มค่าของคุณมันแล้วแต่ว่า ค่าคุณขาดอะไรแต่ถ้าเป็นเรานี่คือเราเล่นแบบสไตล์เรานะ เราไม่สนค่าพวกนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นค่าดันพรไปจน13เลยแล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนย้ายออฟ จากพรมาเป็น M.pen เมื่อไม่รู้จะทำอะไรแล้วรูนก็ทำครบแล้วให้บันทึกการต่อสู้ ก็เลือกเป็น Invis แล้วก็เลือกเป็น Final M.pen คือถ้ามันทำครบหมดแล้วจนไม่รู้จะทำอะไรอ่ะค่อยไปย้ายออฟเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าย้ายออฟตอนที่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วรูนเต็ม stat เต็มตีบวกเต็ม cap เต็ม cap อัพเกรดเต็ม enchant เต็มจนแบบมันสุดทางแล้วก็ย้ายโอเค หลักๆก็ประมาณนี้ ด้วยความที่เซิร์ฟใหม่มันไม่ได้มีการ์ดเหมือนเซิร์ฟเก่าเราไม่ค่อยมั่นใจในการดันค่าธาตุดันค่า ตัวพวกประดับที่มันมีแบบพวกการ์ดพวกเนี้ยเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะชดเชยด้วยอะไรนอกจาก rune กับการที่ออฟตามชิ้นต่างๆเรามองว่าสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวต้องรอไปดูเพราะว่าสุดท้ายตอนนี้มันยังไม่ได้ end game มันเพิ่งเริ่มสตาร์ทเราก็เลยยังไม่ค่อยกล้าแนะนำเท่าไหร่หรอกว่า มันควรจะทำค่าอะไรแต่อันนี้มันเหมือน มันเลยจุดนั้นมาแล้วอ่ะ ก็ต้องไปหาการ์ดต่างๆเพื่อมาทำให้ทุกค่ามันดันได้สูงพูดงี้ดีกว่ามันควรจะดันทุกค่าให้ได้สูงประมาณนี้ก็ไปเร็วๆเลยนะโอเคก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละพวก stat ตอนนี้มาตอนที่ไฮไลท์สำคัญที่เราเปลี่ยน class เป็น ninja แล้วไหมแล้วเราอยากล่าบอสใช่ไหม เราก็วิธีการล่าบอสของ class แรกคือ class แรกเลยนะ class ที่1เรียกว่าชั้นอนุบาลเราทำได้แค่นี้ เราทำได้แค่ปลาดาวก็คือตัวนี้โทเชลิเคนแล้วเราต้องดูด้วยนะว่า haste ขั้นต่ำอ่ะมันต้องประมาณ20วิเพราะถ้าคุณยังทำ haste ให้ได้ไม่ถึง20วิอ่ะคุณใช้อันนี้เลเวล10ไม่ได้นึกออกปะอันนี้ก็อัพเต็ม10ไปเลยแล้วก็อันนี้อัพไว้แค่1ก็พอหรืออัพ10ก็ได้นะไม่ติดแต่เราไม่ได้ใช้ น้ำไว้อัพ5เพื่อที่จะทำให้ไว้รี cooldown ของตัว mana อันนี้ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้อัพ เพราะฉะนั้น skill ล่าบอสตอนเลเวลคัท ชั้นอนุบาลก็จะประมาณนี้ มันก็จะมีปลาดาวแล้วก็น้ำแล้วพอเราตีบอสไม่รู้เลเวลเซิร์ฟใหม่มันเท่าไหร่ ก็ประมาณ นี้ เพราะฉะนั้นวิธีการตีมันก็จะตีแบบง่ายๆอย่างนี้เลยก็คือเปิดปลาดาว เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงปาดาวไปปัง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 ปาดาวไปปาดาวไป คือแค่นี้เลยตอนล่าบอสช่วงคัดแรก แล้วก็อย่าลืมว่า skill ปาดาวมันเป็นไร้ธาตุมันเป็น neutral ใช่ไหมก็คือมันไม่มีธาตุเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณไปตีบอสอ่ะคุณก็กดใบธาตุช่วยก็ได้มันก็จะแรงขึ้น เราก็ทำอย่างนี้เลยแค่นี้ตอนล่าบอสช่วงแรก โอเค จบไปจบชั้นอนุบาลต่อไปชั้นต่อไป ต่อไปชั้นที่2นั่นคือขึ้น class มาเป็น class ที่2แล้วเป็นโอโบโรหรือโอโบโรเนี่ยโอโบโรเราก็ต้องมาดูว่าเราอัพไฟเรายังไม่ได้ใช้หรอก เราก็อัพแค่ Shadow Jump เท่านี้เหมือนเดิม แล้วก็ดูว่าเนี่ยว่ามันใช้ 40 วิคือถ้าคุณจะใช้ก็ต้องดูด้วยแต่เราว่าไม่จำเป็นก็คือมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันใช้แค่หลบ skill บอสมากกว่า แล้วก็อัพอันนี้ 10 เท่านี้เลย class นี้มีหน้าที่เล่นแค่นี้ ไฟล่าบอสไม่ได้ใช้เพราะมันช้า อันนี้ไม่ได้ใช้มันช้า อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ คือเราก็ใช้เราใช้แค่นี้ อันนี้ก็ไว้ใช้ตอน KVM คือเรายังไม่ไป skill ต่างๆเนอะเฮ้ยเรายังไม่ไปสายอื่นนะเราแค่ล่าบอส เพราะฉะนั้นล่าบอสก็คือแค่นี้เหมือนกัน มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่ามันแทบจะไม่มีอะไร skill เลยให้เล่น ก็คือมีหน้าที่คุณมีหน้าที่เปลี่ยน class ให้ได้เร็วที่สุด พูดเลยตอนมาอยู่ class เนี้ยรีบเปลี่ยนให้ได้เร็วที่สุด อย่าอยู่โอโบโรนานมันเสียเวลา คุณจะล่าบอสตาม loop ก็ได้ แล้วพอรีบ รีบล่าบอสเสร็จปุ๊บก็รีบไปฟาร์มรีบเปลี่ยน class ให้ได้เร็วที่สุด ประมาณนี้ โอเคแล้วเราไป class ต่อไปเลย นี่เร็วมากๆเลยนะ ไม่รู้จะเข้าใจไหมเข้าใจแหละ มันก็มาทีละ step โอเค ชั้น class ต่อไปก็เป็นเริ่มเป็น ninja class class 3ป่ะ เรียกว่าอะไร high class เออ เรียกว่า high class มูราคุโมะมูราคุโมมูราคุโมะเพราะฉะนั้นพอเราเป็น class นี้แล้วมันเริ่มมีลูกเล่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นพอมีลูกเล่นมากขึ้นปุ๊บ เราก็อัพตัว Escape Mastery 10 เต็มไปเลย แล้วก็นี่อันนี้เป็น skill หลักของเราแล้วนะในการล่าบอสสายฟ้า อันนี้ก็อัพไปแค่1ก็ได้ หรือจะอัพ10 ก็ได้ เพราะมันจะได้ damage เนี่ยอัพ10 ไปเลย แล้วก็อิเซโยอัพ10 แล้วก็ขอนไม้อัพ10 ที่จริงถ้าขอนไม้ skill point ยังไม่พออัพไว้แค่1ก็ได้ไว้แค่เด้ง ไว้แค่กันตายแค่1เนี่ย เพราะว่ามัน cooldown มัน1นาทีอยู่แล้ว คือเรายังไม่ได้มีค่า haste ที่มากพอถ้าช่วงต้นเกมนะ เราก็เอาไว้แค่1ก็ได้ เออ จะได้ไม่เปลือง point ในช่วงแรก แล้วเราก็ต้องกลับไปอัพ skill class 2โอโบโรตรงนี้ เป็นไฟ10ส่วนอันนี้เอาไว้แค่1ก็ได้ เพราะว่า skill point มันที่จริงเออ skill point เราว่ามันจำเป็นอยู่เพราะตอนนี้เรากำลังจำลองว่า skill point มันใช้เยอะอยู่นะเนี่ย ก็เป็น10 20 แล้วก็30แล้วนะ เห็นว่ากว่าจะได้ใช้คือ30 job แล้วนะ แล้วก็เนี่ย40 job 50 job โหเห็นว่ามันก็แทบจะเหมือนจะเปลี่ยนเป็น class ต่อไปได้แล้วอะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอะไรที่สำคัญได้ใช้อะอัพอันนั้น skill ก็คือตรงเนี้ยอันนี้ได้ใช้ไฟ10ไฟฟ้า10อันนี้ไม่ค่อยแรงไม่ค่อย damage มันไม่ค่อยแรงมากก็อัพแค่1ก็พอแล้วก็ไปลง ECO 10อันนี้ขอนไม้ไว้แค่1ก็ได้ประมาณนี้ แล้วคราวนี้วิธีเรียง skill หลักๆวิธีการเรียงก็คืออย่างนี้เราต้องไล่ ECO ก่อนใช่ไหมแล้วก็ไฟน้ำ ไฟน้ำวิธีการเล่นก็คือเราจะเล่นแบบนี้ อันนี้เรียงไงก็ได้โอเค ก็คือเราจะเปิด automatic แค่ auto แค่อิเซโยอิกับตัวสายฟ้าแล้วก็มีปลาดาวแล้วก็มีนี้ด้วย คือก็ต้องคือเอาง่ายๆเราก็ต้องไปลอง test ดูนะว่า ถ้าเราเปิดตัว2ตัวเนี้ย skill 2อันเนี้ยปลาดาวปลาเงินเอ้ยปลาดาวกับตัวปลากระจายปลาดาวอ่ะถ้าเราเปิดปลาดาวกับปลาดาวค้างตรงเนี้ยไว้อ่ะถ้ามันเปิดไว้แล้วมันแรงกว่าหรือมันเบากว่าอะไรเงี้ยก็ต้องไปลอง test กันเองว่าเพราะแต่ละคนค่าไม่เท่ากันบางคนเปิดไว้ก็ดีกว่าบางคนไม่เปิดก็แรงกว่าแล้วแต่นะคือเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ ทุกค่ามันเป็นตัวคูณอ่ะมันก็ต้องไปดูว่า มันดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ยแต่เราส่วนตัวเราเปิดอย่างนี้แล้วมันค่า damage มันสูงกว่าแค่นั้นเองโอเค คราวนี้เราก็มาลองวิธีการ run boss ก็คือจะเป็นอย่างนี้ วิธีการตีก็คือเราจะ run เดี๋ยวนะ เอาใหม่เราจะเปิดโอเคถูกต้องเช็คถูกต้องเราก็จะตีแบบนี้เลย เดี๋ยวอยู่ตรงฝั่งนี้ เนี่ยแล้วเราก็กดไฟรัวๆ เห็นปะ เนี่ย แล้วพออิเซโยอิหมดอ่ะเราก็ไม่ต้องกดไฟเราก็ปล่อยให้หน้าที่เป็นปลาดาวกับตัวสายฟ้าทำ damage ไป เราก็แค่มีหน้าที่รอตัวอิเซโยอิกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราค่อยมากดไฟอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอเลยไหม damage มันจะลดลงไปตอนที่ไฟมันไม่มาแล้วเดี๋ยวพอมัน cooldown กลับมาปุ๊บมันก็จะไฟ เดี๋ยวเราบอกเหตุผล เดี๋ยวรอกันนะ อ่ะเราก็กดรีบกดอ่ะมาแล้วปุ๊บเราก็ไฟรัวๆเหมือนเดิมเห็นปะพอตอนสังเกตแท็บอิโซโยอิมันขึ้นอ่ะมันจะสามารถกดไฟรัวๆได้เห็นไหม เราก็เล่นประมาณนี้อิโซโยอิมันหมดอ่ะมันจะคือพอมันไล่ไฟปุ๊บมันต้องมาโหลดไฟ แล้วก็อย่างนี้อีกทีหนึ่ง มันจะเสียดาวเสียขั้นตอนได้เสียเวลาตอนที่เราระหว่างที่เรารอ ไล่ skill ไฟเราสามารถปาดาวได้เห็นไหมเนี่ยว่ามันทำ damage ปาดาวตลอดเวลา มันเลยทำให้ damage ตรงนี้มันก็ชดเชยได้เหมือนกันประมาณนี้หรือถ้าใครลองไป test แล้ว แบบเหมือนปลาสลับไฟน้ำไฟน้ำเอ้ไฟฟ้า ไฟสายฟ้าไฟสายฟ้าไฟแล้วมันแรงกว่า ก็แล้วแต่คนแต่คือเราเล่นแบบนี้มันแรงกว่า เมื่อกี้ดำเมื่อกี้สังเกตดูเพราะเมื่อกี้เราไปกดไฟเบิล2ทีใช่ไหม พอกดไฟเบิล2ทีปุ๊บอะ mana มันจะหมด เพราะจังหวะที่มันไม่ได้ไล่สายฟ้าสลับอะเราก็กดน้ำ แค่นั้นเองพอมันกด ไล่น้ำออกไปมันก็จะเติม mana แค่นั้นเลย โอเค หมดไป อย่าลืมระหว่างอย่าลืมอันนี้ด้วยนะที่เวลาเรากด ตัวปลาดาวปลาดาวเนี่ย skill แรกเนี่ยมันไม่มีธาตุมันเป็น neutral เพราะฉะนั้นถ้ากดใบธาตุมันก็อาจจะแรงกว่าก็ได้ แล้วแต่คนก็ต้องไปลอง test ดูว่ามันกดแล้วมันแรงกว่าเท่าไหร่ หรือถ้า มันไม่ได้กดแล้วมันแรงพอๆกัน ก็ไม่ต้องกดก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าไม่เปลืองเงินในการซื้อใบธาตุประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น class ต่อไปก็คือเป็น class ที่3 class ที่3ก็ เราจะตอนนั้นพอเราเป็น class นี้แล้วใช่ไหมมันจะเริ่มมี Shadow Jump ที่เป็น Hiding เราก็มาอัพอันนี้ก็คือเราอัพอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูเราอัพอันนี้ก่อน Shadow Mist ใช่ไหมปุ๊บเดี๋ยวเราทำ พอเราจัมป์อ่ะ เดี๋ยวเราไม่ได้เอาลงมาหรอตั้งแต่แรก นี่เรากดให้ดูเนี่ยพอเราปุ๊บเห็นปะมันหายตัวแต่มันยังวิ่งไม่เร็วเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับไปอัพอันนี้ด้วยตัวเนี้ย คาเกมุชะใช่ไหมออกเสียงไงไม่รู้อัพ10ปึ้ง แล้วเรามาดูลองกดอีกทีปุ๊บเห็นปะมันจะวิ่งเร็ว อ่ะอันนี้ไม่น่างงถ้างงก็ดูคลิปซ้ำวนไปโอเค คราวนี้ เรากลับมาตรงที่ว่าพอเราเป็น class 3แล้วเราอัพอะไรบ้างคือหลักๆ class 3อ่ะมันอัพมันก็แรงแหละแต่คือมันก็ต้องไปลองดูว่ามันแรงกว่ายังไงก็คือส่วนใหญ่เราจะอัพอันนี้10แล้วเราก็อัพสายฟ้า10แล้วเราก็อัพ Ultra Ultimate 10แล้วก็อันนี้ไม่ได้อัพเพราะว่ามันใช้ skill นี้เราไม่ได้ใช้ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นการล่าบอสเราจะอัพแค่นี้ แล้วเวลาวิธีการใช้ก็คือสายฟ้ามันแทนที่ไฟอยู่แล้วแหละแล้วอันนี้ก็มาใส่แทนที่อันนี้ เฮ้ยอันนี้แทนที่ อันนี้แทนที่นี้ หลักๆก็ประมาณนี้กระโดดไม่ได้ใช้ ก็คือ auto เหมือนเดิมก็คือเขาเนี่ยก็ต้องก็หลักการก็เหมือนเดิมก็คือถ้าเปิดปลาดาวอันเนี้ยปิดแล้วมันแรงกว่าก็ปิดแต่ถ้ามันเปิดแล้วมันแรงกว่าก็เปิด เพราะว่ามันกดใบธาตุหรือไม่กดมันแล้วแต่คนไงมันก็ขึ้นอยู่ว่าต้องไปลอง test แต่ละคนว่า ทำ damage ได้แบบไหนอ่ะเดี๋ยวเราก็มาลอง test ให้ดู นี่ไปไม่เร็วใช่ไหมคือแบบเราก็คิดว่าไม่น่างงหรอกมั้งคือไปทีละขั้นขนาดนี้แล้วนะ ก็คือวิธีการเล่นโดน class นี้ก็เหมือนเดิมก็เหมือน class ที่แล้วแหละ มันแทบจะทำเหมือนเดิมเลยเนี่ยพออิซุอิ run อ่ะเราก็แค่ไฟรัวๆ เห็นปะ คือตอนนี้มันจะมียักษ์ตีกองเพิ่มเข้ามาเว้ยแต่เราก็ต้องคอยดูว่าแบบเนี่ยพอ ECM มุดเราก็ปล่อยแล้วเราก็ทำหน้าที่ในการรอของตัว ECE กลับมาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเราไม่มั่นใจตอนแรกเราเริ่มว่าไม่มั่นใจนะว่ายักษ์ตีกองมัน damage มันแรงขึ้นกว่าเดิมหรือมันทำให้มันช้าลงวะเพราะว่าบางทีมันก็ออกบางทีก็ไม่ออกใช่ไหมก็แบบไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเห็นมายามานาจะหมดเราก็แค่ไล่น้ำก็ได้บางทีเราก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะให้มันต่อเนื่องแค่ sequence มันไม่เปลี่ยน เนี่ยเดี๋ยว SE มาใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูนะ มาปุ๊บอ่ะเราก็ไฟรัวๆ เห็นไหม เล่นเหมือนเดิมเลย damage ขึ้นเห็นปะมันจะขึ้นตอนที่ไฟมาเว้ย เนี่ย ก็เมื่อมีไฟใช่ไหมมันแรงขึ้นเนี่ยพอ SE จะหมดเดี๋ยวค่อยดูนะมันก็จะเบา แต่มันก็ไม่ได้เสียสูญเสีย damage เพราะอย่าลืมว่าเราตี boss ใช่ไหมเราก็ไปกับตีไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วพอเราไม่มี SE เราก็ไม่ต้องไปตีไฟเว้ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปตีไฟปุ๊บเดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยวดูแล้วเรากดปุ๊บ เฮ้ยกดดิเห็นปะมันจะเสียค่าไล่ แล้วค่าในการไล่มันเสียเวลาเว้ยเนี่ยเห็นปะ มันเสียเวลามากๆมันแทนที่จะไปทำ damage ได้ก็คือไปปาดาวไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นท่าอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมาอีกแล้วพอมาเราก็กดรัวๆแค่เฉพาะช่วงที่อิโซยอิมัน run นี่แค่นี้เลย เห็นว่า damage มันไม่ตกเลยพอมันก็ไม่ได้ตกมากเท่าไหร่นะจาก 2,000 damage ต่อวิอะดูตรงนี้ 2,400 มันก็ยัง 2,400 อยู่เห็นปะ เนี่ยเราก็ปล่อยพอมันหมดเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันปาดาวทำอะไรไป เท่านี้เลยประมาณนี้ หมดยังวะนี่คือเร็วสั้นมากๆเลยนะทำให้กระชับสุดๆเลยถ้าไม่เข้าใจอะไรให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยคือแบบเราก็ไม่ได้ทำให้มันงงอะไรนะ ง่ายมากๆนะเล่นง่ายมากๆ class ถามมันเล่นแบบแทบไม่มีอะไรคือล่าบอสมันง่ายมากๆแต่ถ้า คุณไป KVM ไป GVG มันอีกเรื่องหนึ่งนะมันไม่ใช่ step นี้นะเราแต่เราว่าตรงนั้นมันเป็น step การเล่นแล้วแต่คุณแล้วแหละคือว่าจะเล่นยังไง ninja มันหลักๆมันก็คือ วิธีการเล่นจังหวะมากกว่าคุณจะเล่น step ไหนมันก็ไป up ตาม skill up ตามที่คุณถนัดดีกว่า แต่แรกๆเราใช้ Drake เลยเพราะว่ามันจะได้ค่าของตัว Final M.pen แล้วก็ Final Head เยอะมากช่วงแรกแล้วก็ Final M Damage Bonus มันก็เลยทำให้ตัวละครมันแรงเว้ยแค่นั้นเอง คุณจะมี Drake ไม่มี Drake ก็แล้วแต่งบแล้วแต่ทรัพยากรในการจัดการการบริหารเงินหน้าตักว่าจะใช้ไม่ใช้ หรือจะไปโกดเลยก็ได้ตั้งแต่แรกก็แรงเลยแบบแรงแบบมากๆเลยแหละ อ๋อแล้วก็มีอีกหลักการหนึ่งที่เราลืมบอกว่า เวลาเราดันลมไปแล้วอ่ะ นี่มาบอกทีหลังไม่น่างงหรอกมั้งเวลาเราดันลมไปแล้วสมมุติตอนนี้ค่าลมเรา 302% ใช่ปะ 302% ปุ๊บ เวลาเรากดค่า ECO อ่ะ ECOE อ่ะ มันจะทำให้พื้นฐานเดี๋ยวกลับไปดูใหม่ตอนนี้ลมเรา302ใช่ไหมและน้ำเรา176ไฟเรา175พอเรากดปุ๊บ ดูเหตุผลที่มันแรงเพราะว่าเห็นไหมมันจะเปลี่ยนค่าลมกับค่าเปลี่ยนค่าไฟค่าน้ำอ่ะเป็น 302% ตามค่าสูงสุดที่เรามีเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ damage ไฟฟ้าสายฟ้ากับไฟอ่ะ มันแรงเข้าใจปะคู่กันอาวุธเงาไม่น่ามีอะไรมากนะ ก็คืออันเนี้ย มันต้องไปลองชั่งน้ำหนักดูเว้ยคือบางคนนะเขาไปทำ เลเวลแรกแล้วแรงกว่าใช่ไหมตอนที่มันขึ้นอยู่ว่าไปตี boss ตัวอะไรด้วยเพราะว่าเนี้ยมันหมายถึงแบบทำให้ damage เป้าหมายในขอบเขต3เพิ่มบาง boss มันมีลูกน้องมีอะไรแต่คือถ้าหลักๆเราก็ใช้นี้แหละ ขั้น3เพราะว่าอันเนี้ยมันแรงกว่าสำหรับเราแล้วก็อันนี้ก็เป็นสายฟ้า นั่นนี้ก็เป็น ECO หรือเป็นถ้า boss ที่เรา ตายไวตายบ่อยเราก็อาจจะเป็นขอนไม้ให้ cooldown เร็วขึ้นก็ได้ และอันนี้ก็เป็น class 4เพิ่มมาก็ยังไม่แน่ใจยังไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เรียงก็ใช้เนี่ยใช้น้ำไปแล้วก็ควรอัพเงาให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ 8-9 ไปเลย ส่วนการ์ดเราว่าพวกของสวมใส่ มันเป็นของตาม tier ต่างๆเราว่าอันนี้น่าจะไป มันน่าจะ แต่ละคนมันไม่ได้เล่นมันไม่ได้ทำได้พร้อมกันหรือทำได้เหมือนกันเราว่าแต่ละคน มัน tier มันไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับแรงแล้วกันว่า คุณมีแรงทำ อะไรไหวแค่ไหนดันค่าอะไรได้ดันค่าอะไรไม่ได้เพราะว่าบางคนแค่ดันออฟแมวก็อ้วกแล้วนึกออกปะไป39มันหนักอยู่นะ ไม่ง่ายนะบอกเลยมันไม่ง่ายมันยากมากๆแล้วคุณจะมา ทำแคป8ก็บอกเลยมันก็ไม่ยาก <laughs> แล้วมันก็ไม่ง่ายคือมันขึ้นอยู่กับ จังหวะทุกอย่างมันแล้วมันใช้เวลา เล่นต้องใจเย็นว่าทำไมเราไม่แรงก็ต้องยอมรับว่า เราขาดค่าพวกที่เป็นเจาะเวทหรือเปล่าหรือเราขาดชอบเราขาดหรือเราขาด Final M โบนัสหรือเปล่าหรือเราขาดธาตุที่เป็นลม เราขาดขนาดหรือเปล่าก็ต้องไปเช็คแหละก็คืออย่างที่บอกแรกๆอ่ะ มันดันทุกค่าให้ได้เยอะที่สุดไม่ต้องไปสนใจว่าค่าไหนจะ สูงกว่ากัน ต่อให้ INT สูงแล้วคุณก็ทำลมให้สูงขึ้นไปอีกพอลมสูงแล้วคุณก็ทำ Final M Pen ให้สูงขึ้นไปอีก แล้วค่อยมาดูค่าว่าเมื่อไหร่ที่พอมันย้ายเสร็จปุ๊บอะ ย้ายออฟเป็น M Pen แล้วมันแรงขึ้นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ คือตัวละครเรามันถูก starve ถูก force ไว้ตั้งแต่เมื่อโอ้โห 7-8 เดือนที่แล้วอ่ะ มันก็ไปบอกคือมันก็คงแบบไปบอกตอน end game ไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเราไม่ได้ทำสุดแบบโป๊ไปขนาดแบบเวอร์ขนาดนั้นนึกออกปะ มันก็เป็นสายแบบกลางๆแล้วกันที่แบบถ้าคุณแบบทำตัวได้ขนาดเนี้ย ก็ล่าบอสสนุกแล้วนะ แค่นั้นเลย โอเคนั้นก็ประมาณนี้สำหรับคลิปที่ ล่าบอสยังไงเรียง skill ยังไง แล้วก็ค่อย ใครไม่เข้าใจอะไรก็ค่อย ถามคำถามเราแล้วกันในใต้คลิปเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเคหลักๆก็คงเกิดประโยชน์กับคนที่มีคำถามเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราพูดแล้วเข้าใจหรือเปล่าแต่ก็ ถ้ามันไม่เข้าใจก็ถามคำถามใต้คอมเมนต์ในคลิปได้เลยแล้วก็ กดไลค์ให้เราด้วยสวัสดีครับ